โอเคค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์พิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาได้เลยวันอาทิตย์พิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันว่าในสัปดาห์นี้มีสิ่งใดจะเกิดขึ้นบ้างการงานคนวันอาทิตย์เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทั้งอาทิตย์เลยอาจจะมีงานแบกรับภาระเยอะหรืออาจจะเหนื่อยมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว พักผ่อนนิดนึงเนาะคนวันอาทิตย์ไม่งั้นจะเป็นเขาเรียกเกี่ยวกับเรื่องความเครียดความกดดันออฟฟิศซินโดรมหรือบางคนเนี่ยทำงานหนักแล้วแบบนอนไม่ค่อยหลับนะงานมันจะเยอะนิดนึง ต่อไปค่ะการงานของคนวันอาทิตย์เรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการเงินค่ะอ่ะเราไปดูการเงินว้าว การเงินมีให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างเรื่อยๆ นะคะการเงินมีโอกาสที่เราจะจับจ่ายใช้สอยไปกับการเดินทางไปกับการท่องเที่ยวไปกับการเขาเรียกว่าอะไรออกไปพบเจอเพื่อนออกไปสันทนาการได้นะคะ มองว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาติดขัดเกี่ยวเรื่องการเงินอะไรก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะโอเคไหมต่อไปค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์รายสัปดาห์ในเรื่องของความรักค่ะโอเคค่ะความรักของคุณถ้าเกิดเป็นคนมีคู่ ถ้าเกิดเป็นคนมีคู่มองว่าเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันดีนะคะไม่ว่าเราต้องการความช่วยเหลืออะไรจากคู่เนี่ยเราก็จะได้รับนะอ่ะโอเคไหมไม่ว่าเราหรือเขาก็จะหนุนนำกันดีในสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับคนโสดสำหรับมีคนโสดถ้าอยากมีคู่อาจจะต้องเจอคู่ในสังคมที่เป็นแวดล้อมของเพื่อนของที่ทำงานเพื่อนติดต่อให้อยู่ในที่ทำงานเดียวกันอยู่ในสถานที่เรียนเดียวกันนะคะถ้าเป็นคนโสดนะ ต่อไปเกี่ยวเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพคนวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวเรื่องสายตาให้ระวังเกี่ยวเรื่องความเครียดความกดดันนอนดึกพักผ่อนนอนน้อยเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่านอนดึกนะคะพักผ่อนให้เยอะๆนะจ๊ะสายตาช่วงนี้อาจจะล้านิดนึงบางคนดูโทรศัพท์บางคนนอนดึกบางคนทำงานหน้าคอมเนาะก็ดูแลสุขภาพนิดนึงใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพก็จิ้มลงไปที่ตะกร้าได้เลยนะคะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนเกี่ยวกับบำรุงสายตาแล้วก็ภายในแล้วก็ผิวพรรณมีครบหมดเลย ใครที่เกิดวันอาทิตย์อย่าลืมทำตามที่บอกนะคะต่อไปไพ่สรุปว่าแนะนำอะไรคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้บ้างไพ่สรุปจะจับหนึ่งใบนะคะถ้ากับวันนี้โหจับให้ห้าใบเลยโอเคไหมใครยังใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกดแชร์ให้จานด้วยไพ่บทสรุปของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะหนึ่งสองสามอ่ะ ไพ่บทสรุปช่วงนี้ถ้ามันมีใครที่ทำให้เราไม่ได้ดั่งใจบ้างก็ปล่อยเขาไปนะปล่อยเขาไปเนาะเพราะว่ามันมองว่าเราอาจจะมีภาระความเครียดความกดดันจากหน้าที่การงานแล้วมันทำให้เราเครียดเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้เราปล่อยวางให้เราปลงบ้างใครที่ทำให้เราไม่ได้ดั่งใจก็ช่างมันไปเนาะอ่ะโอเคค่ะของวันอาทิตย์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์พิมพ์สองเข้ามาค่ะ คนที่เกิดในวันจันทร์พิมพ์สองเข้ามาค่ะ อ่าโอเคค่ะสำหรับใครที่รออาจารย์จบไลฟ์นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้